สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับ ในคลิปนี้นะผมก็จะพาทุกท่านไปดูวิธีการปั๊มยอดวิว TikTok นะครับ มันจะเป็นยอดวิว TikTok แบบยอดวิวไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดนะครับผม ซึ่งในระหว่างไลฟ์สดเนี่ยมันจะมียอดต่อเนื่องกันก็คือสมมุติเราปั๊ม 500 หรือปั๊ม100เนี่ยมันจะขึ้น 100 ต่อเนื่องอยู่อย่างนี้นะครับผม ซึ่งมันทำให้แบบดันฟีดดีมากเลยนะครับ มันดันฟีดนะครับผมแล้วก็เปิดการมองเห็นได้ค่อนข้างดีนะครับ เวลาเราทำอะไรเงี้ยไม่ว่าคุณจะขายของหรือทำคอนเทนต์ต่างๆ PK อะไรอย่างเงี้ยรับรองว่ามัน mass แน่นอนนะฮะมันจะขึ้นหน้าฟีดของรัวๆเลยนะฮะ ก็ถือว่าดีมากๆครับสำหรับแม่ค้ายิ่งดีมากๆเข้าไปอีกนะผมบอกเลย นะส่วนบริการของผมเนี่ยที่จะใช้ก็คือของ Followthai นะครับเป็นบริการ Followthai นั่นเอง นะครับผมก็มาลองดูมาลองใช้กันก่อนก็ได้นะครับผมราคาดีรวดเร็วทันใจอะไรอย่างนี้ก็ทำมาหลายคลิปแล้ว บอกเลยว่าตอบโจทย์เลยว่าดีมากนะครับดีมากจริงๆ เอาว่าเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดู <laughs> เอาว่าเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูดีกว่านะครับผมไปดูกันเลย เอาเลยครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน Line นะครับผม ในแพลตฟอร์ม Line นั่นเองนะครับผมอ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับในการที่เราจะเริ่มปั๊มนะ ผมก็ต้องเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนก่อนนะครับผมอันนี้เป็นการแนะนำสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปผมใหม่ๆนะคนที่เคยดูแล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยก็ได้นะครับผม โอเค กดเข้าไปเพิ่มเพื่อนครับเรามาหน้าเพิ่มเพื่อนปุ๊บเราก็กดไปที่ค้นหาครับนะเห็นไหมค้นหา กดไปเลย มันจะขึ้นหน้าให้เราใส่ ID หรือหมายเลขโทรศัพท์นะ ตรงนี้เราจะใส่ ID นะครับผมใส่ ID นะ ก็จะเป็น ID ของทาง Followthai นะครับผมแพลตฟอร์ม Line Official นะครับผมที่เราทำการซื้อนั่นเอง พิมพ์ตามผมเลยนะครับผมพิมพ์ตามผมเลยนะครับผม โอเคครับ ตามนี้เลยนะครับผม @ปั๊มfollow ครับผม @ปั๊มfollow นะครับผม เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วเรากดค้นหาครับ จะขึ้น Line Official ขึ้นมาเลยนะครับ เป็นขึ้นของ Followthai นะครับFollowthai ใครที่ไม่เคยใช้บริการก็กดแอดเพื่อนไปเลยนะครับผมใครที่เคยใช้แล้วกดไปที่แชทเลยครับ คราวนี้คลิปนี้เราก็จะมาซื้อยอดไลฟ์สด TikTok กันนะครับผม พิมพ์ไปเลยนะ โอเคครับ ส่งไปตามนี้นะ ก็รอพนักงานเขาดูอีกทีหนึ่งพนักงานมาแล้วครับ ได้เลยค่ะเตงอุ้ยพูดเพราะน่ารักจริง ๆ เลยอ่ะมาแล้วครับผม เรามาดู rate ราคากันดีกว่านะครับผมปุ๊บ เข้ามาก็จะเป็นวิวไลฟ์สด TikTok นะครับผมไม่ใช้รหัสผ่านใช้แค่ลิงก์งานไวเสถียรที่สุดที่สุดเลยนะครับเสถียรที่สุดเลยนะ ก็แจ่มนะครับผมโอเค อะไรเนี่ย มีเด้งขึ้นมาอีกแล้ว ปั๊มไลฟ์สด TikTok rate ราคาตามนี้รับประกันยอดขึ้นไวมากค่ะ ตึ๊บตรงนี้ ไลฟ์สดจะอยู่เวลาประมาณ60นาทีแล้วยอดจะ ค่อยๆลดหลั่งลงนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็จะเอา สูงสุดไปเลยครับ 1,000 ดวงตาครับผมเห็นไหม 1,000 ดวงตานะครับก็คือ 1,000 คนนะที่เข้ามาดูนะครับผม790 บาทนะครับ รอบนี้ใจป๋าครับผมใจปั้มครับผมเดี๋ยวเราจัดให้โชว์หนักๆให้ผู้ชมดูเลย ให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับผมว่าเราโชว์หนักๆแล้วเป็นยังไงครับผมโชว์หนักๆเลยนี่ยอดสุดท้ายเลยครับ790ครับผม เนี่ยเขาบอกว่า ยิ่งเยอะยิ่งช่วยลดความเอ้ย <laughs> ยิ่งขอโทษทียิ่งเยอะยิ่งช่วยความคึกครื้นคึกครื้นโอ้ยลิ้นพันกันแล้วเนี่ย เต็งสนใจกี่วิวดีเอา 1,000 เลยไหมครับผม 1,000 ไปเลย ได้เลยค่ะ มาแล้วครับผมไทย QR นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาสแกนจ่ายเขาครับผมจ่ายชำระค่าบริการก่อนนะครับผมอันดับแรกเลยนะ ก็บอกว่าชำระค่าบริการตามบัญชีนี้เลยเสร็จแล้วส่งสลิปมาเลย นะครับก็ต้องบอกชี้แจงไว้ก่อนนะครับผมว่า QR code ตัวนี้สามารถสแกนจ่ายได้ทุกธนาคารและก็แอป True Money Wallet นะครับผมฟรีค่าธรรมเนียมไม่เสียค่าบริการใดๆเพิ่มเติมนะครับ จำมาก โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปจ่ายเขาก่อนนะครับชำระค่าบริการก่อนนะครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมตอนนี้ก็ชำระค่าบริการแล้วต่อไปส่งสลิปเลยนะฮะ เดี๋ยวส่งสลิปให้ครับ นี่ไปแล้วผม790 บาทนะครับผมไม่ธรรมดานะคนคนนี้เล่นใหญ่ไฟกระพริบ แตะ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 ปึ๊บขอบคุณมากๆเลยนะแปลว่าสำเร็จครับผม ตรวจสอบผ่านแล้วนะฮะเต็งส่งลิงก์ไลฟ์สดมาได้เลยครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเอาลิงก์ไลฟ์สดของเรานะครับผมอันดับแรกต้องเข้าไปที่ TikTok ก่อนเลย นะครับมา TikTok จ๋าพี่มาแล้วจ้ะ ปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเสียงดังเกินไปติดลิขสิทธิ์แล้วซวยนะครับ ให้เรากดไปที่บวกครับผมตรงกลางเลยครับเหมือนปุ่ม home คล้ายๆปุ่ม home โทรศัพท์นะ กดไปเลยครับ โหขึ้นมาอย่างเงี้ย โอ้โหขึ้นมาอย่างนี้เลย กดไปที่ไลฟ์สดครับผมไลฟ์สดอะไรครับไลฟ์สด <laughs> โอเคอันเก่าผมตั้งไว้นั่งเล่นเห็นไหมเนี่ยนั่งเล่นนั่งเล่นอีก็ได้อะ เพิ่มความสุดยอด เสร็จแล้วก็กดไปที่ไลฟ์เลยครับเริ่มไลฟ์นะครับ พอเราไลฟ์เสร็จปุ๊บนะกดไป พอเราเข้ามาที่หน้าไลฟ์สดนะครับผมเรากดไลฟ์สดไปแล้วใช่ไหม ปุ๊บเรียบร้อยเป็นอย่างนี้ครับให้เราไปกดตรงคำว่าแชร์ด้านล่างเลยนะครับเห็นไหม นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะชี้ให้ดูครับผมจะชี้ให้ดูนะนี่ครับกดไปเลยครับผมแชร์กดไปปุ๊บมันจะขึ้นเมนูเลยนะเมนูอย่างนี้นะครับผมกดไปที่คัดลอกลิงก์ครับสีม่วงรูปโซ่นะคัดลอกเสร็จแล้วก็นำไปใส่ นะครับ นำลิงก์ไปให้เลยนะครับ อ้าวยอดเริ่มแล้วค่ะอ้าวเพิ่งเริ่มเหรอเมื่อกี้
เอาเลยครับผมเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าไลฟ์สดของเรานะครับโหตอนนี้คนมันหลั่งขึ้นจริงๆครับผมเนี่ยครับมาเรื่อยๆเลยนะทุกคนมันไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับผมในช่วงเวลาโอกาสทองขนาดนี้นะผมก็แนะนำทุกคนเลยว่า ทำคอนเทนต์ขึ้นมาเลยครับผมทำคอนเทนต์จะ PK หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะฮะสำหรับ TikTok นะมันก็ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีตอนนี้ก็ขึ้นฟีดได้เรื่อยๆนะครับผมมันสามารถดันฟีดได้นะครับผมดันฟีด เปิดการมองเห็นนะครับผมโอ้โหตอนนี้ก็นำเลยแหละนะครับผมก็ อีกไม่นานก็น่าจะถึงพันแล้ว นะครับอีกไม่นานนะ โอเคครับผมขึ้นพันแล้วนะครับผมขึ้นพันไปแล้วนะโอ้โหสุดยอดมากครับผมเร็วมากจริงๆนะผมบอกว่าเร็วจริงๆนะ มันทั้งเร็วทั้งแบบราคาถูกเนี่ยมันก็คุ้มค่าใช่ไหมครับผม ตอนนี้ก็ไหลไปเรื่อยๆมันจะมีคนที่แบบว่าเป็นออร์แกนิกจริงๆอยู่นะครับผมแต่ว่าจะแบบ เข้าบ้างออกบ้างอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรเขาก็จะกดเข้ามาดูครับผมเอ๊ะมองผ่านๆอะไรเงี้ยมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรถ้าเราเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็จับโอกาสทองตรงนี้เอาไว้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น นักทำคอนเทนต์ TikToker นะครับผมก็ใส่เต็มที่เลยครับผมใส่เต็มที่เลยครับผมจะได้มีคนเข้ามาเยอะๆติดตามเยอะๆนะครับผมในไลฟ์นี้นะครับผม ถือว่าดีมากครับอันนี้ผมมาเช็คดูเฉยๆนะว่ามีกี่คนมันดูยังไง <laughs> มันขึ้น 1K ครับผมไม่รู้ว่ามันกี่คนนะมันต้องไปสรุปยอดอีกทีหนึ่งนะ นะครับผมแต่ก็ถือว่าเยอะและรวดเร็วทันใจนะผมคือสั่งปุ๊บได้ปั๊บสั่งปั๊บได้ปุ๊บมันคือมันดีจริงๆนะครับผม นี่แหละของแท้นะฮะ รู้สึกเหมือนมีข้อความเข้านะครับผมเดี๋ยวต้องออกไปดูข้อความข้างนอกก่อนนะครับ
ดู โอเคครับผมส่งงานค่า 1,000 นะเห็นไหม แป๊บเดียวครับผม
อ๋อเขามาส่งงานนั่นเองนะครับของทาง Followthai นะครับ บอกเลยว่าแจ่มจริงๆนะทุกคนมันได้เรื่อยๆจริงๆนะผมดูแล้วแบบเฮ้ยมันโอเคนะถ้าผมแบบ มีโอกาสว่างๆผมก็อยากไปเล่น ROV อ่ะ <laughs> อยากไปเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแบบบนมือถือ stream ไลฟ์สดลงไปเลยอะถือว่าคุ้มนะ ปั๊มยอดวิวปั๊มอะไรได้แบบสุดอลังการจริงๆนะสำหรับไลฟ์สดนะครับผม เอาเป็นว่าผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับผม กดตอนนี้เลย
นี่แหละครับผมผู้ชม 1,284 คนนะฮะผมที่เข้ามาชมต่อเนื่องนะฮะ ก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมรวดเร็วทันใจถูกใจแน่นอนนะฮะ แล้วมันช่วยดันฟีดเห็นไหมดันฟีดขึ้นมามีคนเข้ามาดูเยอะแยะเลยนะครับผม เราก็จะเริ่มผ่านไปสักนาที2นาทีใช่ไหมหรือว่าผ่านไปสักพักหนึ่งถ้าเราเป็นแบบเราขายประจำอยู่แล้วใช่ไหมขายประจำปุ๊บมันก็จะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่างๆเลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ